สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีท่านที่กำลังรับชมตอนนี้นะครับ บรรยากาศยามเย็นครับ บรรยากาศยามแลง กำลังกลับจากหน้าครับมา แต่ตัดหญ้าตัดใบเข่าครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีบ่พี่น้องว่า เป็นอย่างเนาะ น้ำมาอย่างโว้ย งาไม่ติดรถมา อยู่อยู่อยู่ จะให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ทุ่งนานะครับ ทุ่งนาย่ามแรง ทุ่งแถวนี้ครับจะอยู่ใกล้ๆสนามบินอำเภอ เลิงนกทานะครับใกล้ๆสนามบินเก่าอำเภอเลิงนกทาเนาะ เขากำลังงามครับพี่น้องครับ แต่ว่าสิบ่ได้หลายทอปีกายปีก่อนดอกเนาะ เพราะว่าบางหันมันแรง เอาครับมีแค่นี้แหละครับพี่น้องครับบ๊ายบายครับให้เบิ่งคำนี้แหละครับ สวัสดีครับ นะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าบ้านของตัวเองนะครับแล้วก็ ตอนนี้รอ เท่าแก่นะครับ จะเอาส้มหมูป่ามาส่งนะครับตอนนี้ผมก็เลยยืนรอเท่าแก่อยู่นะครับ แล้วก็นี่นะครับเป็นมะม่วงแผ่น เพราะว่าเท่าแก่เอา หมูป่าส้มหมูป่ามามาส่งแล้วก็ผมจะเอามะม่วง มะม่วงกวน ฝากแกกลับไปนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับแกกำลังจะมา มาแล้วครับ คุมมุมคุมมุมมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว มานี่มานี่มานี่ มาหวัดดีพ่ออันในเร็วๆ สดสดร้อนๆเลยนะครับ ดูครับ เท่าแก่มา สดสดร้อนๆน้ำยังหยดติ้งๆอยู่เลยครับ เออสวัสดีครับผม <laughs> โอ้ยน้ำยัง
ฝนแห้งแห้ง
ขังจูรูอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาบักม่วงแผ่นไว้ในหันกัน เอา ได้เรื่อยอยู่บ่หมูปลากระได
บ่เดี๋ยว
เอา ว่ามันเบบู พอพอพอ อันนี้เป็นเนาะ
เป็นเดี๋ยวหอม
ว่า
เดี๋ยว
อืม อืม กินน้ำไป
ว้า เนี่ยเอ้ย
โอ้ ข่าวขักข่าวเนี้ยเออไปครับท่าน ด่วนครับ เท่าแก่ด่วนครับรีบมาแล้วก็รีบไป
ให้นางมาเนี่ย
ตัดหญ้าดิฮั่นนี่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวได้ออกไปอีกอยู่นี่
บ่ได้ไปใส่เลยบ่
เอาไปเดี๋ยวไปกลับมาเที่ยวหนึ่งเลยดิ ไปไปตัว เออ ได้เบาเลยก็ได้ หัวหน้าล่ามก็ คิดฮอดไปตรงอยู่หัวหน้าล่ามก็ได้ <laughs> ไปไป เฝ้าเลย มืออื่นหมดหรือมือ เออได้สิโทรถามดอกเทียเดี๋ยวออกเมื่อ เท่าแก่อันนะครับมาก็รีบมาแล้วก็รีบกลับเพราะว่า แกมีธุระนะครับว่าจะชวนกินข้าวอยู่ก็ ไม่ว่างเลย <coughs> ไป ไปไปไปเดินทางปลอดภัย นี่คือ ส้มหมูป่านะครับ ส้มหมูป่าหรือว่าแหนมหมูนั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นหมูป่าแท้นะครับ ดูหนังก็ได้นะครับดูหนังจะ ไม่เหมือนหมูป่า ตามบ้านเรานะครับ โอเคครับขอบคุณมากๆครับสำหรับของฝากเบตงครับ ขอบคุณครับ